หลายคนอาจจะมีประสบการณ์ในการซื้อของออนไลน์ไม่มากก็น้อยใช่ไหมครับ เวลาซื้อของออนไลน์แม่ค้าพ่อค้าก็จะได้ข้อมูลที่อยู่ของเราได้ชื่อของเราไปนะครับ แต่ทีนี้มีอดีตแม่ค้าคนหนึ่งที่ภูเก็ตนำฐานข้อมูลรายชื่อที่อยู่ของลูกค้าเป็นแสนรายชื่อครับ ใช้วิธีการแพ็คพัสดุปลอม แล้วก็ส่งไปทั่วประเทศเลยครับ ลักษณะก็คือการเรียกเก็บเงินปลายทาง ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนไม่สังเกตให้ดีว่าไม่ได้สั่งก็จะจ่ายเงิน 259 บาท แล้วก็ได้สินค้าอะไรไปก็ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าบางคนสังเกตก็จะตีกลับมาทำแบบนี้ครับคุณผู้ชม วันหนึ่งปรากฏว่าเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า 80,000 บาทนะครับ คุณผู้ชมลองดูสิครับ จะไม่ 80,000 บาทได้ยังไง นี่คือกล่องพัสดุกว่า 20,000 กล่องนะครับ เป็นของกลางที่ตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต ไปพบหลังจากที่เข้าตรวจสอบโกดังต้องสงสัยในพื้นที่ตำบลรัศดาอำเภอเมืองภูเก็ต หลังจากสืบทราบมาว่าที่นี่มีการเช่าอาคารดังกล่าวทำเป็นโกดังเก็บและบรรจุสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐาน ส่งขายให้กับลูกค้า โดยมีการเรียกเก็บเงินปลายทางทั้งที่ไม่ได้มีการสั่งซื้อครับ พร้อมกับคุมตัวหญิงสาวชาวไทยแล้วก็คนงานจำนวนหนึ่ง ที่กำลังทำการบรรจุสิ่งของใส่กล่องกระดาษ จากนั้นไปตรวจค้นพบสินค้าหลากหลายชนิดครับ สบู่ ครีมบำรุงผิว มาร์กหน้า สายชาร์จโทรศัพท์มือถือของเล่นเด็กเป็นต้นนะครับ และมากกว่า 20,000 ชิ้น เจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดเอาไว้ รวมถึงกล่องกระดาษที่มีการบรรจุสินค้าเตรียมจัดส่งออกไปยัง บ้านเรือนของประชาชนทั่วประเทศ ในลักษณะแบบเรียกเก็บเงินปลายทาง หลังจากนั้นก็ประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต และสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดเข้ามาตรวจสอบคุณภาพของสินค้า ก็พบว่าเป็นสินค้าที่คุณภาพต่ำกว่ามาตรฐาน บางชนิดหมดอายุและไม่มีอย.ด้วยนะครับ ผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมเป็นอดีตแม่ค้าออนไลน์ทำให้เธอเนี่ยครับมีฐานข้อมูลรายชื่อของคนที่ซื้อสินค้าไม่ต่ำกว่า 100,000 รายชื่อ จากนั้นก็เอา 100,000 รายชื่อที่ว่านี้มาติดหน้ากล่องพัสดุ ซึ่งบรรจุสินค้าอะไรไว้ก็ไม่รู้นะครับ อย่างที่บอกไปสุ่มไปนะครับ หลังจากนั้นก็ส่งไปเรียกเก็บเงินปลายทาง คนที่เป็นผู้รับ ก็ไม่ได้มีการสั่งซื้อสินค้าใช่ไหมครับ บางคนคือสั่งของไปเยอะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ ก็หลงเชื่อแล้วก็จ่ายตังค์ แต่บางคนก็ปฏิเสธในการรับสินค้าทำให้แต่ละวันมีสินค้าถูกตีกลับมาเป็นจำนวนมากครับ
ตัวผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับ เคยเป็นแม่ค้าออนไลน์นะครับ ก็จะมีฐานข้อมูลของ ผู้ซื้อนะครับ ผู้ซื้อสินค้าต่างๆเนี่ย โดยพฤติการเขาเนี่ยก็ จะมีการ เอาสินค้าเนี่ยใส่บรรจุในกล่อง แล้วก็ ส่งไปยังผู้ซื้อเหล่านั้นนะครับ โดยไม่ได้มีการสั่งนะครับ นะหลังจากนั้นเนี่ย ก็มีการเก็บเงินปลายทาง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ตให้รายละเอียดเพิ่มเติมน่าสนใจมากนะครับว่าสินค้าที่เป็นพัสดุพวกนี้ถ้าถูกตีกลับก็ตีกลับไปแต่ถ้าเกิดว่ามีคนหลงเชื่อแล้วจ่ายเงินเนี่ยคือราคากล่องหนึ่งมันก็ไม่ใช่ถูกๆนะคุณผู้ชม259 บาท ก็ถูกจ่ายเงินก็จะรับไปแล้วเงินก็จะถูกโอนกลับมาที่ผู้ต้องหาผ่านบริษัทขนส่งเอกชนแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้ารู้ทันมันก็จะถูกตีกลับไม่เป็นไรครับตีกลับมาใช่ไหมเอามาแกะรีแพ็คใหม่แล้วก็ส่งให้กับลูกค้ารายอื่นทำแบบนี้ต่อเนื่องมานานกว่า1ปีพบเงินหมุนเวียนวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 80,000 บาทและจะมีการย้ายจุดแพ็คของเรื่อยๆผู้ต้องหาทำคนเดียวไม่ไหวครับก็เลยต้องไปจ้างแรงงานพาร์ทไทม์มาช่วยแพ็ค500 กล่องราคา200 บาทอีกครับ
สินค้าเนี่ยเขาก็จะสั่งซื้อออนไลน์ตามโรงงานทั่วๆไปนะครับในราคาถูกมีทั้งสินค้าไม่มีคุณภาพ สินค้าหมดอายุ ครับสินค้าที่ราคาถูกนะครับแต่ว่าเอามาแพ็คขาย เอามาแพ็คแล้วส่งเรียกเก็บเงินปลายทางเนี่ยในราคา259 บาท
แสดงว่า ถึงแม้ว่าจะมีสินค้าตีกลับเขาก็ยังได้กำไร
ก็ยังมีบางส่วนที่ลูกผู้เสียหายชาวบ้านไม่รู้ก็รับไปจำนวนหนึ่ง แต่ก็ตีกลับถึงแม้ตีกลับมาส่วนมากก็ยังได้กำไรเพราะว่า สินค้าเมื่อตีกลับมาก็จะเอามารีแพ็ค ส่งกลับไปอีกครับก็จะมีต้นทุนแค่ค่าส่งสินค้าแค่นั้นเอง
เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะมีผู้เสียหายเยอะมากครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเพราะเงินหมุนเวียนวันละ 80,000 บาทแล้วทำมาปีหนึ่งเนี่ยมันคงจะแน่นอนนะครับว่ามีผู้ที่หลงเชื่อเป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลแบบนี้นะครับของกลางตอนนี้ที่เจอเนี่ย 20,000 ชิ้นถ้าสมมุติมีการเรียกเก็บเงินปลายทางที่บ้านลูกค้าตีกลมๆเอาสักแค่กล่องละ150 บาทมูลค่าเนี่ยคือ3 ล้านกว่าบาทแล้วนะครับแล้วก็สินค้าที่แพ็คลงกล่องส่วนใหญ่ก็เป็นเครื่องสำอางครับคุณผู้ชมแล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามีของเล่นเด็กมีนู่นนี่นั่นถามว่ามันสมกับราคาที่เราจ่ายไปหรือเปล่าไม่เลยครับเพราะว่าตำรวจพบว่าก็สั่งซื้อมาจากต่างประเทศในราคาที่ค่อนข้างถูกมากๆแล้วก็เอามาหลอกแบบนี้ครับ